5 นาที ไปต่อครับ ทางเดิม ชมธรรมชาติกลับ โอ้ ผิดหลายแล้วมั้งเนี่ย เย็นสบาย อากาศเย็นสบายครับ ขากลับจะชมธรรมชาตินะครับ โอ้มี ชาวบ้านขึ้นมาหาอ๋อ ก่อไฟ ชาวบ้านมาหาของป่า ต่ำลงมาเรื่อยๆ เอ้าข้ามหน่อย โอ้โหกระแทกแรง เปลี่ยนลาย อาจจะต้องช้าๆไม่ได้ต้องลงเลยนิดนึงครับ ลบหน่อย เปลี่ยนไปเรื่อยๆ มีการพักแรม พักแรมค้างคืน ในป่า เกี่ยวแขน ป่าไผ่ เวรุวัน มองไม่เห็น โอ้ยลงผิดลายแล้วเนี่ย ช้าไปหน่อย ทางเก่าครับทางเก่า เหมือนจะเป็นรอยรถยนต์ เหมือนจะเป็นรอยรถยนต์ครับ ป้ายสวยงามอะไรไม่รู้ จุดสูง เย็นสบาย โอ้เจอชาวบ้านฮะ องต่อ <laughs> ได้ก็
ครับพี่ใจเย็นเย็นพี่รถผมจอดกับตังครับพี่
รถยัง
รถเกียง
รถเคียง
ไปไหนละแก่รถ
โอ้ได้หลายอยู่อ่ะ
ครับ ไปตะแดงมาตะแดงครับปีนี้
โก้งขึ้นห้วยมาแล้วก็ลงนี่
รถสะดุ้งรถกระดูกกุญแจรถหาย มาคนเดียวเนาะครับ
คนเดียว
โอ้โห
<laughs> ลองตังเพราะว่าวันก่อนมาก็ไปเบียบสองคนละม่วนอยู่ ขี่ชมนกชมไม้
มาก็แผลครับพี่
<laughs> มาก็ปีเบียบดับเพลิง ได้หลายเนาะ <laughs> มากันกี่คนครับนี่ โอ้หมาน้อยมาตัว
เขาโลกมัน
อ๋อ อ๋อครับโอ้เฮ็ดน้อยเฮ็ดเหมาะ เหมือนจะมีแลนครับแค่นี้
นี่กะ เขาป้าลุ่มมันนะ
ครับ <laughs> อ๋อ
มีอยู่
ครับ มาคันเดียว ครับ ขี่ไปแอวไปจ้านะ <laughs> บรีบครับ ปออยู่บ้านไหนครับบ้านเหลืองนี่ก่ะ อ๋อ ครับ
อยู่บ้านไหน
ผมอยู่บ้านเวียงหมดครับทั้งเศรษฐีเวียง <laughs> เอาไปแล้วครับ ขี่รถแอลไปเรื่อยๆ <laughs> ใจรถยังนั่น อ๋อ CRF อ๋อกะ CRF <laughs> ไปได้ไปได้ ไปได้อยู่ครับ โอเคโอ้มอกอ่ะ CRF กับลุยได้แล้ว300 300L <laughs> ที่แรกเพื่อนจะมาตัวเหมือนกันนะได้มา
มันไม่กัน
มันไม่ป้ากันเนาะ
บ้านผมก็มีอยู่ รถ ตัวนี้ก็มีอยู่5-6 คันเหมือนกันครับผมนะ จาเบสนะครับน่าจะรู้จักอยู่
ใครก็
จาเบสนะครับ
จาเบส ว่าเขาอยู่ในกลุ่มมือจ้าฮะ
ผมบ้านน้ำพบนะ
อ๋อ
จาเบส จาเบสปีอ้ำ
อ๋อไอ้อ้ำ
ครับ
อ้ำหูจ้ากันกา อ้ำเคยขี่ด้วยกันหลายทริปอยู่
ครับตอนแรก หมูไอ้แม็กกับนี่นะ แม็กบ้านน้ำเขียนนะครับ อาทิตย์วันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่ก็ชวนผมไปผมไม่ได้ไป
อาทิตย์นี้กับผ่านมานี่กับมานี่
ไปไหนไปห้วยกวางนี่ครับบ้านห้วยกวางนี่วะ
ห้วยกวางอาทิตย์จะถึงนี่ไปห้วยกวางไปน้ำงวบก้า
ครับที่นั่นนะครับ
นั่นนะอาทิตย์นี้เขาก็ชวนกันไปอยู่
ผมมันบ่ไหวแต่มันบ่มีการ์ดแข่งเลยนะครับ
อ๋อใส่กาแข้ง
เครื่องมันแตก
แต่นี่ถ้าบ่ใส่รองเท้านะเน็ตทางนี้นะต่อมันห้อน
ครับผมกลาสร้างไว้ครับตัวขอบนะ คือไปเบียดทางมาให้แล้ว
บูทนี่กับบูทละสั่งบูทที่ใส่หันสำไยล่ำ <laughs> นะขี่รถแอล
เดี๋ยวปีออกเส้นไหนครับนี่
ออกนี่ไปกับเลี้ยวขวาตึกตั้งก็เลี้ยวขวาล่องเลย
ดอกยางเปียกแฟนควัดได้ดอกยางผมมันกึ่งเดียวเนาะไปบ่ได้
<laughs> ดอกเดิม
ครับดอกเดิมครับเนี่ย
<laughs> เขาแล้วสารวัตรนั่นมาไอ้ผู้กำกับรองผู้กำกับเอาดอกเดิมอีกอะถอยไม่เลย ไปก็ตึงฝนตกเปไปเปมา จะปิกบ้านติ๊กๆอะ
นั่น นั่นดอกคน
นี่ดอกอันนี้
ดอกโซ่ง
นี่นะดอกอันนี้ถ้าเกิดว่าคีเปิดติดแล้วจบเลยนะนี่ไปเนี่ยบ่ได้
<laughs> มันขำ
อันนี้หน่อยได้
ขำเต็มน่ะ
นั่นมันห่างเนาะ
<laughs> จื้อ
ปีออกเส้นแดงครับนี่
ออกเนี้ยไปถึงสามแยกให้กับเลี้ยวขวาเลยกลับบ้านเลย
ไปอ่างผ้านี่
แม่นครับอ่าง
เราไปเส้นเดียวกันไป
โอเค <laughs> โอเคครับ เพ่เนาะ ลงหันลงไหนแล้วนะ มีสมาชิกตามมาอีกหนึ่งคน หลบหน่อย ไม่เห็น ไม่มีจังหวะเทค โอเค <laughs> นิดเดียวครับออกมาแล้ว ทางเราที่สามแยกเราไปทาง ขวามือ